มาค่ะเราจะพาไปทำบัวลอยไส้ทะลัก ก่อนอื่นนำแป้งข้าวเหนียวใส่ลงในถ้วยผสมสีผสมอาหาร และค่อยๆเติมน้ำควบคู่ไปกับการนวดแป้ง เมื่อได้แป้งครบทุกสีแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆใส่ไส้ให้ครบทุกสี แล้วนำไปต้มในน้ำ รอจนแป้งลอยตัวขึ้นมา เมื่อแป้งลอยตัวใช้ช้อนตักแป้งขึ้น จากนั้นเทไมโลลงไปแทนน้ำกะทิ ปิดฝาบรรจุภัณฑ์ให้เรียบร้อย
อร่อยไหม อันนี้อร่อย
เอาเลยค่ะ